คุณผู้ชมคะปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะที่ในปัจจุบันยังอยู่ที่ระดับสูงถึงประมาณ 82.7% ค่ะส่วนทางกับการออมที่ตอนนี้ยังอยู่ในระดับต่ำค่ะทำให้วันนี้รายการของเราได้มีโอกาสนะคะได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารจากธนาคารออมสินค่ะซึ่งเป็นธนาคารที่ส่งเสริมเรื่องการออมนะคะว่าทิศทางหลังจากนี้เองธนาคารจะมีวิธีการกระตุ้นการออมอย่างไรบ้างค่ะแล้ววันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณธัชพล กาญจนกูลรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสในฐานะรักษาการผู้จัดการธนาคารออมสินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะบทบาทของธนาคารออมสินที่มีต่อเรื่องของการออมตรงนี้เองเราวางแนวทางไว้ยังไงบ้างอะคะ
ผมขอก่อนอื่นขอเรียนนะฮะว่า ภารกิจหลักของออมสินเองเนี่ยก็คือเราเป็นสถาบันเพื่อการส่งเสริมการออมให้กับ
ค่ะ
ประชาชนทุกระดับในประเทศนะฮะเพราะเนี่ยจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการออก ผลิตภัณฑ์ทางการออมให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมการฝากเงินทุกระยะนะฮะเช่น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราก็มี Product อยู่3ตัวนะฮะ ที่เน้นเรื่องการออมตัวแรกก็คือเงินฝากเผื่อเลือกพิเศษ5เดือนนะฮะซึ่งเป็นระยะสั้นอันนี้เหมาะกับผู้ฝากระยะสั้นนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ผลตอบแทนก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจก็คือ 2.1% นะฮะซึ่งเมื่อรวมภาษีไปแล้วเนี่ยนะฮะก็จะประมาณ 2.4% กว่านะฮะตัวที่2คือเงินฝากเผื่อเลือกพิเศษ9เดือนนะฮะซึ่งดอกเบี้ย
ค่ะ
2.45 นะฮะซึ่งคิดเป็นอัตรา effective rate ก็คือประมาณ 2.9 นะซึ่งอันนี้เหมาะกับผู้ฝากระยะกลางที่อาจจะฝากช่วงหนึ่งเพื่อต้องการผลตอบแทนด้วยแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้ในอนาคตก็สามารถถอนไปได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกตัวเป็น Product ระยะยาวก็คือสลากออมสิน3ปีซึ่งอันนี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะได้ดอกเบี้ย ของไอตัวสลากเองเนี่ย 2.25% นะฮะ
ค่ะ
แต่รวมผลตอบแทนเมื่อรวมรางวัลแล้วเนี่ยก็ประมาณ 3% กว่าซึ่งอันนี้จะเหมาะกับผู้ฝากเงินระยะยาวที่ต้องการความมั่นคงสูงนะฮะก็คือฝากเงินไปแล้วเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
นั่งทุกเดือนเนี่ยได้ลุ้นรางวัลนะฮะซึ่งรางวัลเราเนี่ยรางวัลที่1เรามี3รางวัล10ล้านบาทนะฮะรางวัลละ10ล้านนะฮะรางวัลที่2เนี่ยเราได้เพิ่มเป็น2รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทนะฮะจะเห็นว่า
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่ ลงทุนในสลากออมสินเราเนี่ยจะสามารถลุ้นรางวัลทุกเดือนเลยนะฮะแล้วเมื่อครบกำหนดระยะเวลา3ปีเนี่ยก็ได้เงินต้นคืนไปตามจำนวนที่ได้
ค่ะ
ลงทุนกับเรานะฮะจะเห็นว่าเป็น3
ค่ะ
Product เนี่ยผมว่าเป็น Product ที่ ส่งเสริมวินัยทางการออมด้วยนะฮะทำให้มีการวางแผนการเงินที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ แล้วก็ยังถือเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะตรงนี้เองการส่งเสริมการออมเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการดูแลลูกค้าในส่วนของเงินกู้ตอนนี้เองถึงแม้ว่าปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงแต่ว่าธนาคารของเรามีวิธีการดูแลลูกค้ายังไงบ้างหรือเปล่าคะหรือว่ามีการดูแลเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมคะ
ผมขอเรียนฮะในส่วนเมื่อกี้ผมพูดถึงเงินฝากนะเงินฝากนี่ลูกค้าเรามี
ค่ะ
20 ล้านบัญชีนะฮะในขณะที่สินเชื่อเราเนี่ยเงินกู้ของเราเนี่ยมีมากกว่า 2 ล้านบัญชีนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเงินกู้ของเราตอนนี้อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
1.8 ล้านล้านนะฮะ 90% เนี่ยเป็นเงินกู้ให้กับพี่น้องรายย่อยนะฮะก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้าพวกเกษตรกรนะฮะหรือว่าพวกพี่น้องที่อยู่ตามชุมชนตามชนบทต่างๆนะฮะ90
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นพี่น้องที่เป็นระดับเศรษฐกิจฐานรากเลยคือประมาณจากเมื่อกี้ที่ผมบอก 1.8 ล้านล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
มากกว่า 1 ล้านล้านเนี่ยจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในระดับฐานรากซึ่งที่ผมพูดหมายถึงระดับ ที่ตอนนี้เขานิยมพูดกันนะก็คือพวกระดับไมโครไฟแนนซ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ระดับนาโนระดับนาโนเนี่ยตอนนี้ก็ที่เราใช้กันก็คือลูกค้าที่ วงเงินกู้เนี่ยไม่ถึง 200,000 บาทนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไมโครก็มากกว่า 200,000 ขึ้นไปถึงล้านหนึ่งนะฮะซึ่งมองว่า2กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากและเป็นลูกค้าของเรานะฮะเป็นประชากรส่วน
ค่ะ
ใหญ่ของประเทศเลยนะฮะแนวทางของเราเนี่ย เรามองว่าการพัฒนาลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ให้เป็นหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยหนึ่งคือต้องเริ่มจากการที่มีการวางแผนการเงินนะฮะสอนเขาให้รู้จักวินัยทางการเงินรู้ แนวทางในการวางแผนการเงินที่ดีโดยเราสอนบัญชีครัวเรือนให้เขานะฮะเขาก็จะทราบว่าเขาได้รายได้มาเนี่ยรายรับเท่าไหร่แล้วก็เป็นส่วนที่เขาควรจะการเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เป็นส่วนที่ควรจะเอาไปออมหรือลงทุนเท่าไหร่หรือว่าเก็บเป็น
อืม ค่ะ
ยามจำเป็นเท่าไหร่อันนี้เป็นแนวทางที่เราเริ่มต้นให้เขามีวินัยทางการออมที่ดีนะฮะ
ค่ะ
จากนั้นก็พอพ้นช่วงนี้ไปเนี่ยเราการใช้วงเงินเนี่ยเราก็มีการติดตามอย่างสม่ำเสมอจะเห็นว่า แนวทางการบริหารลูกค้าลูกหนี้ของธนาคารออมสินเนี่ยแตกต่างจากแบงก์อื่นนะเราไปเดิน เก็บตลาดทุกวันนะฮะเราไปเจอลูกค้าทุกวันเราเดินออกไปก็ถ้าลูกค้ามีเงินฝากก็มาฝากกับเราถ้าลูกค้าต้องการผ่อนชำระเงินกู้ก็ผ่อนเราได้ทุกวันนะฮะ
ค่ะ เหมือนเป็นการให้พนักงานเนี่ยเข้าถึงกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของแบงก์เราเลยนะฮะซึ่งจะทำให้การบริหารลูกค้ารายย่อยเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะเพราะลูกค้าเกิดความคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิดกับพนักงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนแนวทางอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราให้กู้โดยการที่ให้เขาเป็นจับกลุ่มกันมาแล้วก็ มาค้ำประกันซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ซึ่งแนวทางนี้ผมว่าเป็นแนวทางที่ตอนนี้หลายที่ก็ใช้
ค่ะ
เพราะมันจะทำให้เกิดความรับผิดชอบร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
ลูกค้ากลุ่มที่ มีวินัยเขาก็ช่วยกันติดตามว่าใครยังไม่จ่ายก็ให้มาจ่ายตามกำหนดนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เองหลายๆธนาคารเองเนี่ยเขามีการปรับหลักเกณฑ์ในการอนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าอย่างของเราธนาคารออมสินเองยังต้องมีการปรับหลักเกณฑ์หรือว่าเข้มงวดในจุดไหนเป็นพิเศษบ้างไหมอะคะ
ถ้าพูดถึงหลักเกณฑ์ที่เราปรับให้ลูกค้านะฮะตอนนี้ผมมองว่า ตอนนี้เรามีบทบาทในการเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ลูกค้าพวกระดับรายย่อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่เราปรับเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่ผ่อนผันมากขึ้นนะฮะหรือเกณฑ์ที่ให้ความช่วยเหลือในด้านดอกเบี้ยมากขึ้นนะฮะเพราะว่า
อา ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าลูกค้าที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะเนื่องจากว่าเขา เขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะฮะจะเห็นจากตัวเลข
ค่ะ
ธนาคารหนี้นอกระบบเมื่อที่เราเคยทำมา2ครั้งแล้วเนี่ยจากลูกค้าที่มีประมาณ 100% เนี่ยเข้าถึงหนี้ในระบบได้คือโอนจากนอกระบบเข้าในระบบเนี่ยได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ
ค่ะ
ก็ปัญหาที่เราพบก็คือการที่เขาไม่สามารถปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของแบงก์ได้เพราะเนี่ยผมก็มองว่าถ้าเราสามารถปรับหลักเกณฑ์บางอย่างได้เนี่ยเช่นการที่เราไปเข้มงวดในการ
ค่ะ
ดู บัญชีลูกค้า statement เนี่ยถ้าเราผ่อนบ้าง
ค่ะ
ให้มีเอกสารพอสมควรนะฮะหรือการตรวจสอบเครดิตบูโรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะ ลดความเข้มงวดลงไปบ้างเนี่ยผมว่าจะทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้สามารถเข้าถึงได้มากขึ้น
ค่ะ ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงแล้วก็ความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าแม้แต่ธนาคารเองก็ยังมีการวางแผนทางการออมการลงทุนเพื่อที่จะเป็นการเสริมสภาพคล่องเพื่อมาดูแลลูกค้าด้วยตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธัชพลมากค่ะ
ใช่ฮะ